นี่คือ Titan ทู Extender ไม้แม่เหล็กยืดหยุ่นที่จะช่วยให้คุณหยิบจับน็อตสกรูหรือแม้กระทั่งกุญแจที่ตกหล่นตามซอก หมดปัญหากับการเอื้อมในที่แคบๆไปได้เลยครับ ถ้าคุณเป็นพ่อบ้านที่ต้องซ่อมรถหรือซ่อมบ้านเอง Titan ทู Extender สามารถช่วยคุณได้ ไม่ต้องเหนื่อยกับการเอื้อมหยิบน็อตหรือกุญแจในที่แคบๆอีกต่อไป Titan ทู Extender มาพร้อมกับเทคโนโลยี Telescopic Magnet ตรงหัวเป็นแม่เหล็กสามารถยืดออกได้ถึง ยี่สิบสอง นิ้ว หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา และมีไฟ แอล อี ดี สาม ดวง สามารถใช้หยิบของได้แม้แต่ในซอกเล็กๆ ซอกมืดๆ และแม่เหล็กตรงปลายยังสามารถใช้ติดกับพื้นผิวแม่เหล็ก ใช้เป็นไฟฉายส่องทำงานได้อีกด้วย ไม้แม่เหล็กยืดหยุ่นยี่ห้อ Titan ทู Extender ทำมาจากเหล็กสแตนเลสแข็งแรงทนทาน กันน้ำกันกระแทก สามารถยืดและหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ตรงหัวนี้นะครับ จะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สาม ดวง เหมาะกับการใช้งานตอนกลางคืน จุดเด่นของไม้แม่เหล็กรุ่น Extender ตรงหัวและท้ายนี้จะทำมาจากแม่เหล็กพิเศษ สามารถใช้หยิบเหรียญหยิบกุญแจ และน็อตในที่แคบได้สะดวก ไม่ต้องเอื้อมให้ปวดหลังครับ และตรงปลายนี้ยังสามารถใช้เกาะกับพื้นผิวแม่เหล็ก ใช้เป็นไฟตอนทำงานในที่มืดได้อีกด้วยครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไม้แม่เหล็กยืดหยุ่น Titan ทู Extender ตอนนี้ทางร้านจัดลดราคาพิเศษเหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือจะเพิ่มสายรัดมือแม่เหล็กป้องกันน็อตหายอีกเพียง หนึ่งร้อย บาท ภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับ หากสนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่างนี้ เก็บปลายทางทั่วประเทศ เซเว่น Home Zen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราครับ